สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Practical Review วันนี้นะครับเราจะมาทดลองเล่นเกม Top Free ตัวหนึ่งเลย นั่นก็คือ STACK นั่นเอง ตัวเกม STACK นะครับก็ตามชื่อคือเป็นการต่อแผ่นสีต่างๆ ขึ้นไปให้ได้สูงที่สุด ซึ่งวิธีการเล่นง่ายมากๆเลย จะเล่นอย่างไรเดี๋ยวลองไปเล่นกันเลย วิธีการเล่นนะครับเพียงแค่คุณเล็งให้ดีๆ แล้วก็แตะให้แผ่นบนตรงกับแผ่นล่าง แบบนี้ไปเรื่อยๆ เมื่อเราแตะนิ้วนะครับแผ่นสีนี้ก็จะถูกวางลงไป ถ้าวางตรงกันเรื่อยๆ ก็จะเกิด combo ขึ้น เป็นเสียงโน้ตดนตรีโดเรมีฟาซอนไล่ไป เมื่อ combo จนถึงโน้ตตัวสุดท้าย ต่อไปเรื่อยๆ และไม่พลาดทำหัก แผ่นกระเบื้องก็จะขยายออกไปเรื่อยๆจนเต็มครับ แต่ถ้าวางพลาดส่วนเกินก็จะถูกตัดออกไปครับ ซึ่งไม่น่าเชื่อครับว่าเกมง่ายๆแบบนี้ จะทำให้ผมและอีกหลายๆคนติดกันมากเลยทีเดียว ทริคหนึ่งนะครับที่ผมจับได้จากเกมนี้ก็คือ ให้เราเล็งดีๆครับระหว่างที่แผ่นบนกำลังเลื่อนมา เมื่อถึงระยะประมาณนี้ให้แตะนิ้วไปที่หน้าจอ ก็จะวางลงได้อย่างพอดีครับ อย่างไรลองโหลดมาเล่นและทำลายสถิติกันดูนะครับ ผมทำได้มากสุดเพียง หกสิบ แผ่นเท่านั้นเอง ซึ่งหลายๆคนนะครับก็เก่งถึงระดับ สองถึงสามร้อย เลยทีเดียว อ่าๆแต่ก็มีบางท่านนะครับแอบขี้จุใช้ Arduino เข้าช่วย และไอ้ที่แตกบนจอนี่คือแตกอยู่แล้วหรือมันแตกตอนนี้เนี่ย อย่างไรลองเล่นดูนะครับแล้วมาแชร์กันว่าคุณได้สกอร์สูงสุดเท่าไหร่ แผ่นบนหักหมดคือจบเกมนั่นเอง วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ